ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ออกรถ เจ็ด บาท ผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน ปลาย Toyota C-HR สองพันสิบแปด ครับ วันนี้ป้ายแดงเป็นล้านวันนี้จัดโปรพิเศษให้กับลูกค้าทุกคนเลยนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับทำดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ให้ได้ด้วยนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เก้าพัน ปลายนะครับ ออกรถ เจ็ด บาท ฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัยนะครับ ภายในคุณได้พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่ multifunction นะครับ Paddle Shift cruise control นะครับ ได้หมดนะครับแอร์แบ็กนะครับ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องนิดหนึ่ง ด้านหน้าก็จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มี daylight สาม จุดด้วยนะครับ เครื่องยนต์เป็น Dual VVTi นะครับ ซุ้มโช้คซ้ายขวาเดิมหมดนะครับ คันหน้าคันบนเดิมหมด ฝากระโปรงนะครับ อาร์คทุกจุดอยู่ครบเลยมอกอยู่นะครับ เป็นรถที่โอเคเลยนะครับ มา วันนี้ผมจัดให้สวย ๆ เลยนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ออกรถ เจ็ด บาท ผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน ปลาย ฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัยและประกันเครื่องเกียร์ ห้า ปี สองหมื่นโลและประกันโครงสร้าง ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อรับซื้อคืนด้วย ออกรถ เจ็ด บาทเท่านั้นผ่อน ห้าพัน ปลาย อยากเป็นเจ้าของรถ Toyota C-HR คันนี้ทักด่วนเลยนะครับ แสงลุทุคาให้คุณมากรถมือสองครับ